ถ้าพูดถึงฝาแฝดในเรื่องของความลึกลับ ในเรื่องของความแปลกประหลาด หลายๆคนก็คงจะนึกถึงแฝดสยามใช่ไหมครับ แต่เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวของฝาแฝดชายชาวแคนาเดียนคู่หนึ่ง ที่หนึ่งในนั้นถูกบังคับ แล้วก็ถูกเลี้ยงให้เป็นเด็กผู้หญิงนานกว่า สิบสี่ ปี ที่แม้แต่เจ้าตัวเองก็ไม่เคยรู้ว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยเกิดมาเป็นเด็กผู้ชาย อะไรที่เป็นสาเหตุให้เด็กผู้ชายคนนี้ต้องถูกบังคับให้เป็นเด็กผู้หญิง ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสองขวบด้วยซ้ำ แล้วชีวิตของเด็กผู้ชายคนนี้จะเป็นอย่างไร เขาจะเชื่อจริงๆไหมว่าเขาเป็นเด็กผู้หญิง นี่คือเรื่องทั้งหมดที่ผมจะเล่าใน episode นี้กับ TheHardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระ ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ครับว่าเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่มีความผิดปกติในเรื่องของเพศ แล้วก็มีเรื่องราวของการฆ่าตัวตายด้วย ใครที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าอยู่นะครับ ก็ขอให้ข้ามคลิปนี้ไปก่อนดีกว่า เรื่องทั้งหมดนี้ครับเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกห้า กับตัวละครหลักของเรื่องนี้เลยที่ชื่อว่าเดวิดแรมเมอร์ ซึ่งจริงๆแล้วนายเดวิดแรมเมอร์เนี่ยครับเขาเปลี่ยนชื่อมาค่อนข้างบ่อยครับ แล้วแต่ละชื่อเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวแทนในการเล่าเรื่องชีวิตของเขาในแต่ละช่วงชีวิต ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆแทรกไปในแต่ละช่วงนะครับ เพื่อที่เราฟังแล้วจะได้ไม่สับสน เดวิดแรมเมอร์เกิดในปี หนึ่งเก้าหกห้า ในเมืองที่มีชื่อว่าวินนิเพก เป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐแมนิโทบาประเทศแคนาดา โดยชื่อแรกเกิดของเขานะครับก็คือบรูซ เรเมอร์ และน้องชายฝาแฝดของเขาอีกคนมีชื่อว่าไบรอัน เรเมอร์ โดยพ่อกับแม่ของเขาก็มีชื่อว่ารอนและเจน เรเมอร์ครับ สำหรับฝาแฝดคู่นี้ครับบรูซกับไบรอันในวันที่เขาเกิดมานะครับเขาก็มีสุขภาพที่ดีดูเป็นทารกปกติทั่วๆไป จนเมื่อทั้งคู่ครับโตมาได้อายุประมาณ เจ็ด เดือนด้วยกันครับ พ่อกับแม่ก็สังเกตเห็นว่าทำไมทั้งคู่นะครับเวลาที่ฉี่เนี่ยดูแปลกๆดูผิดปกติ มีความติดติดขัดขัดบางอย่างดูฉี่ไม่สะดวกเอาซะเลย พ่อกับแม่ของเขาครับก็เลยพาฝาแฝดคู่นี้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล และหลังจากที่แพทย์ได้ทำการตรวจแล้วก็พบถึงสาเหตุว่าทำไมเวลาทารกทั้งคู่ฉี่จึงดูเหมือนมีอะไรบางอย่างไปขัดหรือว่าไปปิดกั้นอยู่ ซึ่งมันก็คือความผิดปกติของหนังหุ้มปลายจุดจูที่ทำให้การฉี่นั้นเป็นไปอย่างยากลำบากนั่นเอง ทางครอบครัวเรมเมอร์ครับก็ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลว่าปัญหาของเด็กทารกคู่นี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย และการรักษาก็เป็นไปแบบง่ายๆ ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร นั่นก็คือต้องทำการขลิบเอาหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศออกซะ เพียงเท่านี้ครับการฉี่ของเด็กทารกคู่นี้ก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม รอนกับเจเน็ตพ่อกับแม่ของฝาแฝดคู่นี้นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ยินดีทำตามที่โรงพยาบาลแนะนำครับ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง หมอที่จะมาทำการผ่าตัดให้กับฝาแฝดคู่นี้ครับ ไม่ได้เป็นหมอเฉพาะทางที่ชำนาญการทางด้านนี้สักเท่าไหร่ คือไม่ใช่แพทย์เฉพาะทางพูดง่ายๆ ที่จะมาขลิบให้กับทารกคู่นี้ และหมอคนดังกล่าวก็เลือกใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า คือผมก็ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมีคำศัพท์เฉพาะไหมนะครับ แต่มันเหมือนกับเป็นอุปกรณ์จี้ด้วยไฟฟ้าที่ปลายมันจะเป็นแหลมๆ โดยจะใช้ไอ้เจ้าเครื่องนี้แหละครับ ที่จะมาใช้ตัดหนังหุ้มปลายจุ๊จูของฝาแฝดอายุ เจ็ด เดือนคู่นี้ แล้วความโคตรซวยก็เกิดขึ้นกับทารกบลูสครับ คือต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเกิดข้อผิดพลาดที่เรียกว่าผิดพลาดแบบมหันต์แล้วก็ไม่น่าให้อภัย เมื่อหมอคนดังกล่าวกับอุปกรณ์ของเขาเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างระหว่างการผ่าตัด คือก็ไม่รู้ว่าผิดที่หมอหรือว่าผิดที่เครื่องมือนะครับ คือไอ้เครื่องมือไฟฟ้าที่ว่าเนี่ยนะครับ มันเกิดมีปัญหาไฟฟ้าเกิดกระชากขึ้นมา ซึ่งทำให้อวัยวะเพศของทารกบรูซนั้นไหม้หมดเลย จริงปะเนี่ย ส่วนไบรอันน้องชายฝาแฝดของเขาอีกคนครับ ก็ต้องบอกว่าโชคดีมากๆ เพราะหมอตัดสินใจไม่ทำการผ่าตัดให้ครับ หลังจากที่หมอได้ทำการผ่าตัดพลาดกับพี่ชายฝาแฝดของเขาไปแล้ว ซึ่งอาการฉี่ติดๆขัดๆของไบรอันนะครับ น้องชายฝาแฝดที่ไม่ได้รับการผ่าตัดต่อมาครับ อาการฉี่ติดๆขัดๆมันก็หายไปเอง และก็ไม่ได้มีข้อมูลบอกนะครับว่าชีวิตของหมอคนนั้นหลังจากที่ผ่าตัดผิดพลาดแล้ว ชีวิตของเขาเป็นยังไงต่อครับ แต่ที่แน่ๆชีวิตของทารกบรูซไม่ดีแน่ ก็จู่ไม่อ่ะ คือจริงอยู่ครับ ณ เวลานั้นทารกบรูซอายุเพียงแค่ เจ็ด เดือนเท่านั้น อาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก แต่มันก็ดูน่าสงสารอยู่ดีอ่ะ ความเครียด ความกังวล ความทุกข์ใจครับ ก็เลยตกมาอยู่กับหัวอกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ รอนกับเจเน็ตก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ทางโรงพยาบาลได้แต่บอกพวกเขาว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น และทางโรงพยาบาลเองก็ไม่สามารถแก้ไขกับอวัยวะของน้องที่ได้รับความเสียหาย คือไอการที่จะสร้างหรือว่าปลูกอวัยวะขึ้นมาใหม่ ในตอนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆ หรือถ้าทำได้อวัยวะส่วนนั้นก็ไม่มีทางที่จะกลับมาใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ คือรอนกับเจเน็ตพอได้ยินแบบนั้นครับ ก็ยิ่งเกิดความสงสารทารกลูกน้อยของตัวเองเข้าไปอีก คือเขาทั้งสองคนไม่รู้จะทำยังไงครับ ได้แต่ทนอยู่กับความกลุ้มใจ อยู่กับความสิ้นหวังไปแบบนั้น จนเวลาผ่านไปหลายเดือน แต่อาจจะด้วยความบังเอิญหรือว่าพรหมลิขิตก็ไม่ทราบได้ครับ ทำให้เขาทั้งคู่นั้นเปิดไปเจอรายการทอล์กโชว์รายการหนึ่งครับ ซึ่งเป็นรายการที่จะเปลี่ยนชีวิตของครอบครัวนี้ไปตลอดกาล คือเป็นรายการที่มีผู้เชี่ยวชาญมาพูดถึงการเปลี่ยนเพศของเด็กทารกที่เกิดมาพร้อมกับอวัยวะเพศที่ไม่สมบูรณ์ หรือมีมากกว่าหนึ่งเพศ ที่เรียกว่าอวัยวะเพศกำกวม หรือว่า intersex คือมีสองเพศในร่างเดียว ซึ่งผู้เชี่ยวชาญคนนั้นก็คือ ดอกเตอร์จอห์น มันนี่ นักจิตวิทยาที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการเปลี่ยนเพศ โดยต่อไปผมจะขอเรียก ดอกเตอร์จอห์น มันนี่ว่า ดอกเตอร์มันนี่แล้วกันนะครับ ฟังดูติดหูดี คือ ดอกเตอร์มันนี่เนี่ยเขามีความเชื่อที่ว่าร่างกายหรือว่าอวัยวะต่างๆของเราเนี่ยไม่ได้เป็นตัวกำหนดเพศ สิ่งที่กำหนดเพศก็คือการเลี้ยงดูต่างหากที่จะกำหนดเพศได้ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิง คือในเคสของทารกบลูสเนี่ยไม่ถือว่าเป็นกลุ่มอวัยวะเพศกำกวมหรือว่า intersex นะครับ เพราะว่าคนที่จะเข้าข่ายหรือว่าเด็กที่จะเข้าข่ายข้อนี้ได้ ก็คือเป็นมาตั้งแต่กำเนิด หรือว่ามาเป็นภายหลังโดยธรรมชาติ แต่ในเคสของทารกบลูสนั้นมันคืออุบัติเหตุ มันไม่ใช่ไง แต่อย่างที่ผมบอกบ่อยๆนะครับว่าความรู้ณตอนนั้นมันคือความรู้ในอดีตสำหรับในเรื่องนี้ก็คือราวๆ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยังไม่มีข้อพิสูจน์ในตรงนี้ครับ คือสิ่งที่ดรมันนี่ท่านนี้ครับพูดในทีวีก็ประมาณว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเพศให้เป็นเพศใดก็ได้ ที่เหมาะสมกับเด็กที่เข้าข่ายอวัยวะเพศกำกวม เขาได้ทำการผ่าตัดรักษาเด็กๆเหล่านั้นด้วยฮอร์โมน และที่ผ่านมานั้นเขาก็ทำให้เด็กๆเหล่านั้นสุขภาพดีมีความสุขในการใช้ชีวิต ฟังแล้วอาจจะเกิดความสงสัยว่าไอ้เจ้าหมอนี่เป็นใครกันนะ ผมขอเล่าสั้นๆเกี่ยวกับดรจอห์นมันนี่คนนี้หน่อยแล้วกันนะครับ คือดรจอห์นมันนี่เป็นชาวนิวซีแลนด์ แต่มาจบการศึกษาที่ประเทศอเมริกาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยชื่อดังในอเมริกาเลยนะ เขาค่อนข้างมีชื่อเสียงในฐานะนักวิจัยเฉพาะทางที่ศึกษาในเรื่องของเพศ ณ ตอนนั้นครับ ดรมันนี่ถือว่าเป็นอันดับ top ๆของโลกอยู่เหมือนกันนะ และเขาก็ดูมีบุคลิกที่เฉลียวฉลาดมั่นใจ แต่ในอีกมุมนึงก็ดูมีความเย่อหยิ่งพอสมควร โดยสิ่งที่ดรมันนี่พูดในทีวีก็ดูน่าเชื่อถือมากๆ และเขาก็ดูมั่นใจในสิ่งที่เขาทำมากเช่นกัน รอนกับเจเน็ตก็เลยหันหน้ามามองหน้ากันว่าจะเอายังไงดี เจเน็ตตัดสินใจว่าจะเขียนจดหมายไปหาดรมันนี่เล่าถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทารกบรูซลูกน้อยของเธอ คือณตอนนั้นครับครอบครัวเรเมอร์อาศัยอยู่ที่ประเทศแคนาดา ส่วนตัวของดรมันนี่นั้นก็ทำงานอยู่ที่อเมริกา และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ครับ ครอบครัวเรเมอร์ก็ได้รับการติดต่อกลับจากดรมันนี่ และได้พาทารกบลูสไปพบกับดรมันนี่ที่โรงพยาบาลจอห์นฮอปกินในเมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ สำหรับดรมันนี่เคสของทารกบลูสผู้นี้น่าสนใจสำหรับเขามากๆครับ เรียกว่าเป็นการทดลองที่เขาอยากทำมานานมากแล้ว พอได้รับจดหมายจากเจเน็ตเท่านั้น เขาก็รีบติดต่อกลับทันที และก็ดูเหมือนว่าเขามีแผนการบางอย่างในใจ และในกรณีของทารกบลูสนี้ครับ ดรมันนี่เชื่อว่าเด็กคนนี้ควรจะได้รับการเลี้ยงดูในฐานะเพศตรงข้ามก็คือเพศหญิงนั่นเอง แล้วถ้าหากเคสของทารกบลูสนี้ได้ผล มันก็จะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่พิสูจน์ว่าการเลี้ยงดูนั้นจะเป็นตัวกำหนดเพศ หรือที่เขาใช้คำว่าอัตลักษณ์ทางเพศ ไม่ใช่เรื่องของร่างกายหรือว่าจิตใจของเด็ก การเลี้ยงดูต่างหากที่จะกำหนดเพศให้เด็กคนนี้ได้ นี่คือทฤษฎีของดรมันนี่ในตอนนั้น และดรมันนี่ก็เชื่อแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเชื่อว่าในอนาคตทารกบลูสน่าจะใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขมากกว่า ถ้าเขาได้ใช้ชีวิตแบบผู้หญิงมากกว่าเป็นผู้ชายที่ไม่มีจุ๊จูแน่นอนว่าดรมันนี่มั่นใจขนาดนี้ รอนกับเจเน็ตก็คงต้องคล้อยตามในสิ่งที่ดรมันนี่บอกว่ามันจะดีที่สุดสำหรับลูกของคุณ โดยลึกๆแล้วรอนกับเจเน็ตก็ยังงงๆอยู่ว่าการที่จะเลี้ยงทารกบลูสให้เป็นเด็กผู้หญิงตามที่ดอกเตอร์มันนี่บอกนั้นเขาจะต้องทำยังไงดอกเตอร์มันนี่ก็เลยแนะนำว่าตัวตนที่แท้จริงของทารกบลูสนั้นต้องถูกเก็บไว้เป็นความลับห้ามบอกหรือว่าห้ามพูดกับใครโดยเด็ดขาดหรือแม้แต่ในอนาคตก็ห้ามให้บลูสรู้ว่าครั้งหนึ่งเขาเกิดมาเป็นเด็กผู้ชาย และหลังจากนั้นเป็นระยะเวลา สี่ เดือนครับทารกบลูสก็เข้ารับการผ่าตัดเอาอัณฑะออกแล้วใส่ช่องคลอดเทียมแทนและหลังจากการผ่าตัดก่อนที่พ่อกับแม่จะนำตัวทารกบลูสนั้นกลับบ้านดอกเตอร์มันนี่ก็ยังย้ำอีกทีว่าถ้าจะให้การแปลงเพศครั้งนี้ได้ผลต่อไปนี้พ่อกับแม่ต้องทำตัวราวกับว่าพวกเขามีลูกสาวอีกหนึ่งคนอยู่ในบ้านด้วยทันทีที่เจเน็ตกับรอนกลับมาที่บ้านสิ่งแรกที่พวกเขาทำเลยก็คือการเปลี่ยนชื่อให้กับทารกบลูสเป็นแบรนด้าซึ่งต่อไปนี้เราก็จะเรียกเด็กคนนี้ว่าแบรนด้าครับซึ่งชื่อนี้ก็จะเป็นตัวแทนช่วงชีวิตของเขาหลังจากที่เขาแปลงเพศและต้องถูกเลี้ยงดูแบบเด็กผู้หญิงอีกด้วยพวกเขาเริ่มแต่งตัวให้แบรนด้านั้นเป็นเด็กผู้หญิงรวมถึงของเล่นก็ให้เปลี่ยนจากของเล่นเดิมที่เป็นเด็กผู้ชายให้มาเล่นตุ๊กตาแบบเด็กผู้หญิงซะแม้ว่าแบรนด้าในตอนนี้ครับจะเป็นเวอร์ชั่นสาวน้อยตาโตแก้มป่องผมหยิกดูน่ารักน่าชังแต่แบรนด้าเองกลับต่อต้านตัวตนของเธอตั้งแต่ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำเขาพยายามฉีกชุดที่แม่ของเขานั้นเย็บให้หรือเวลาที่เห็นพ่อเขาโกนหนวดเขาก็อยากที่จะได้มีดโกนด้วยรวมถึงตุ๊กตาที่แม่เตรียมไว้ให้แบรนด้าก็ไม่ชอบเล่นเลยเขาชอบเล่นปืนของเล่นหรือว่ารถบรรทุกมากกว่าตุ๊กตาหรืออะไรพวกนั้น รอนกับเจนเน็ตครับก็ยังคงต้องพาแบรนด้าไปพบกับดอกเตอร์มันนี่ในทุกๆปีอารมณ์ก็เหมือนตรวจเช็คสุขภาพประจำปีนะครับถึงแม้ว่าตัวแบรนด้าเองเนี่ยจะส่งสัญญาณในการต่อต้านตัวตนของเขาที่เป็นผู้หญิงแต่ดอกเตอร์มันนี่เองก็บอกกับครอบครัวว่าหนทางการรักษาแบบนี้คือหนทางที่ดีที่สุดแล้วพวกเรามาถูกทางแล้วจริงเปล่า ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ปีนั้นครับแบรนด้ามีอายุ เจ็ด ขวบและก็เป็นปีที่ดอกเตอร์มันนี่เหมือนเป็นการประกาศชัยชนะแบบไม่สนใจใครคือเขามีโอกาสได้ไปพูดในงานงานหนึ่งที่เป็นงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในวอชิงตันเขาก็ได้พูดถึงความสำเร็จของเขาในการแปลงเพศให้กับบรูซหรือว่าแบรนด้าและนอกจากนี้ครับเขายังออกหนังสือเขียนบทความอีกมากมายโดยใช้ชื่อเคสว่าจอห์นโจนอาจจะเป็นการปิดบังตัวตนของแบรนด้าและครอบครัวแรมเมอร์ด้วยหรือเปล่าแต่หลักๆในเนื้อความก็คือเป็นการเคลมความสำเร็จของตัวเขาเองนั่นแหละคือจำได้ไหมที่ดอกเตอร์มันนี่เชื่อว่าการสร้างหรือว่าการหาอัตลักษณ์ทางเพศนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนนั้นเกิดมาพร้อมหรือว่าเป็นเพศอะไร แต่มันขึ้นอยู่กับการสอนการเลี้ยงดูต่างหากที่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่ากำหนดเพศให้เด็กคนนั้นได้ และเคสของแบรนด้าก็เป็นกรณีศึกษาที่ perfect สุดๆสำหรับทฤษฎีของเขา ทำไมถึงบอกว่า perfect คือเคสของแบรนด้าอย่างที่เรารู้กันว่าเขามีน้องชายฝาแฝดอีกคนนึง ก็คือคนนึงถูกเลี้ยงแบบเด็กผู้ชายตามปกติ ส่วนอีกคนนึงก็ถูกเลี้ยงดูแบบเด็กผู้หญิง มันก็เลยเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ perfect สุดๆ นึกออกใช่ไหม สรุปทฤษฎีของดรมันนี่แบบง่ายๆก็คือ มันไม่ได้สำคัญเลยว่าเด็กคนนั้นจะเกิดมาเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิง เพราะเพศสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามการเลี้ยงดู ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ทางเพศนั้น มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนคิด อืม มันจริงเหรอ ฟังฟังดูเหมือนเป็นการหลอกให้เด็กหลอกตัวเองยังไงไม่รู้ คือไม่ว่าเขาจะให้สัมภาษณ์หรือว่าเขียนบทความหรือว่าหนังสือเล่มไหนๆก็ตาม เขามักจะบอกว่าแบรนด้านั้น happy กับการแปลงเพศ และก็มีการปรับตัวในการเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ทางเพศได้ดีมากๆเช่นกัน และแน่นอนครับ พอเวลาผ่านไปหลายๆปี ก็เริ่มมีนักจิตวิทยา นักเพศวิทยาหลายๆคน เริ่มไม่เชื่อในสิ่งที่ดรมันนี่คิด หรือว่าทฤษฎีที่ดรมันนี่นั้นตั้งขึ้นมา รวมถึงสิ่งที่ดรมันนี่เรียกมันว่าความสำเร็จ เพราะไอ้ความสำเร็จที่ว่านั้น มันเป็นสิ่งที่เขาพูดออกมาจากปากของเขาเอง ไม่ได้ออกมาจากปากของแบรนด้าหรือว่าครอบครัวไรเมอร์แม้แต่ประโยคเดียว หรือแม้แต่คำเดียว จนได้มีนักเพศศึกษานามว่าดรมิลตันไดมอนด์ที่เก็บความสงสัยและความเคลือบแคลงใจบางอย่าง เกี่ยวกับทฤษฎีและวิธีการรักษาของดรมันนี่มานาน เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่มันไม่ถูกต้อง จริงๆ แค่ชื่อก็ดูจะเป็นคู่ปรับที่เหมาะสมกันดีนะ คนหนึ่งชื่อไดมอนด์ อีกคนหนึ่งชื่อมันนี่ ก็คือเพชรกับเงินน่ะ อ่ะ เรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า คือหลังจากที่ดรไดมอนด์ได้ศึกษาแนวทางการรักษาของดรมันนี่ รวมถึงพยายามที่จะติดต่อแบรนด้า แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะถึงแม้ว่าดรมันนี่จะเขียนบทความเกี่ยวกับเคสของแบรนด้าไว้มากมาย แต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนของแบรนด้าและครอบครัวซึ่งต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยครับ อย่างที่เราทราบกันว่าในสมัยก่อนการจะติดต่อสื่อสารเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆเหมือนในสมัยนี้ ยิ่งอยู่คนละประเทศด้วย แต่สุดท้ายดรไดมอนด์ก็เจอตัวแบรนด้าจากจิตแพทย์ท่านหนึ่งในแคนาดาที่แบรนด้านั้นเป็นหนึ่งในคนไข้ของเขา ซึ่งต่อมาดรไดมอนด์ก็ได้เขียนในบทความของเขาว่า จากการที่เขาได้พูดคุยกับแบรนด้าเห็นได้ชัดว่าแบรนด้าปฏิเสธมาตลอดกับการที่มีคนพยายามให้เขาเป็นเพศหญิง ไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมก็ตาม และเมื่อแบรนด้าเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นตอนต้นก็คืออายุ สิบสี่ เธอก็เริ่มที่จะปฏิเสธที่จะใช้ชีวิตแบบผู้หญิงอีกต่อไป เธอปฏิเสธที่จะเข้ารับการรักษา นั่นก็คือการกินฮอร์โมน เพื่อที่จะช่วยให้หน้าอกโต รวมถึงการหยุดไม่ไปพบดรมันนี่อีกด้วย คือปัญหาที่แบรนด้าต้องเจอมันไม่ใช่แค่ปัญหาทางด้านร่างกายเท่านั้น มันยังเป็นเรื่องของปัญหาทางด้านจิตใจด้วย ที่มันส่งผลไปถึงที่โรงเรียน คือแน่นอนไม่มีใครรู้เรื่องราวของเขา เพราะตัวตนของเขานั้นถูกเก็บไว้เป็นความลับที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ คือทุกคนรับรู้ว่าเขาคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แต่บุคลิกของเขานั้นเหมือนกับเด็กผู้ชาย ทั้งโครงสร้างทางด้านร่างกายและกล้ามเนื้อ ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็ตาม หรือว่าบางครั้งเขาก็มีพฤติกรรมที่หลายคนอาจจะมองว่าแปลกมากๆ นั่นก็คือแบรนด้าถนัดที่จะยืนฉี่มากกว่านั่งฉี่ ชีวิตของแบรนด้าที่โรงเรียนนั้นไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ เธอถูกมองว่าแปลกแยกจากคนอื่น โดนบูลลี่ โดนแกล้งสารพัด จนเขารู้สึกอยากฆ่าตัวตาย โดยเจนเน็ตแม่ของเขาได้เล่าให้ฟังภายหลังว่า เขาเป็นเด็กที่ดื้อรั้นมาก มีความเป็นผู้ชายในตัวสูงมากเช่นกัน คือแม้ว่าเธอจะพยายามเกลี้ยกล่อมแบรนด้าให้ทำอะไรแบบผู้หญิงผู้หญิงบ้าง แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ แล้วแบรนด้าก็แทบไม่มีเพื่อน คือทุกคนต่างเยาะเย้ยสภาพของเขา และเรียกเขาว่ามนุษย์ถ้ำ ทั้งหมดนี้ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมแบรนด้าที่ณเวลานั้นอายุเพียงแค่ สิบสามถึงสิบสี่ ปี ถึงมีความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตาย จนในที่สุดรอนกับเจนเน็ตพ่อแม่ของแบรนด้าก็ตัดสินใจว่าจะเปิดเผยความจริงที่ปกปิดมานานกว่า สิบสี่ ปี ตามที่แพทย์หลายๆคนแนะนำ และก็แน่นอนว่าด็อกเตอร์มันนี่ไม่ถูกใจสิ่งนี้ โดยพ่อของเขาได้ขับรถพาแบรนด้าและก็ไบรอันน้องชายฝาแฝดของเขาไปที่ร้านไอศครีมแห่งหนึ่ง และก็ได้ตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้กับแบรนด้าฟัง และก็ไม่ใช่แค่แบรนด้ารวมถึงไบรอันน้องชายฝาแฝดของเขาให้ได้รับรู้ถึงความจริงด้วย เมื่อแบรนด้าได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเกิดไม่นาน น้ำตาของเขาก็ไหลพราก แต่เขาไม่ได้โกรธอะไร แต่มันเป็นความรู้สึกโล่งใจมากกว่า คือเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันสมเหตุสมผล และก็เข้าใจว่าเขาเคยเป็นอะไร ซึ่งสิ่งนั้นสำคัญมากๆ เพราะมันทำให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาเป็นในปัจจุบันนี้มันคืออะไรด้วย และพอเรื่องราวทั้งหมดถูกเปิดเผย แบรนด้าก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่เขาจะต้องทนอีกต่อไปกับสิ่งที่เขาเป็นในปัจจุบัน ซึ่งเขาไม่ชอบมันเลย แบรนด้าตัดสินใจกลับสู่ตัวตนเดิมหรือว่าเพศเดิมตามที่เขานั้นเกิดมา โดยการเข้ารับการรักษาการฉีดฮอร์โมนเพศชาย รวมถึงการผ่าตัดเอาหน้าอกออกถึงสองครั้ง รวมถึงการผ่าตัดสร้างอวัยวะเพศชาย ด้วยวิธีการปลูกถ่ายผิวหนังอีกด้วย และที่สำคัญเขาตัดสินใจเปลี่ยนชื่อจากแบรนด้าแรมเมอร์เป็นเดวิดแรมเมอร์ ซึ่งจะเป็นชื่อสุดท้ายที่เขาใช้ ซึ่งชื่อเดวิดนี้ก็จะเป็นตัวแทนช่วงเวลาชีวิตของเขาที่เขาได้ตัดสินใจแปลงเพศกลับมาเป็นผู้ชายเหมือนเดิม เดวิดพัฒนาร่างกายของตัวเองจนกลายเป็นหนุ่มกำยำ แต่การผ่าตัดที่มันทั้งเจ็บปวดแล้วก็ทรมานหลายต่อหลายครั้ง แบบที่เหมือนจะไม่มีวันจบวันสิ้น มันทำให้เขาเกิดภาวะซึมเศร้า และมันก็ทำให้เขาพยายามที่จะฆ่าตัวตายหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน ซึ่งนอกจากปัญหาของตัวเขาเองแล้ว ณ เวลานั้นครอบครัวแรมเมอร์ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ พ่อของเขาติดเหล้าและเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง รวมถึงแม่ของเขานั้นก็พยายามที่จะฆ่าตัวตาย ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความเครียดสะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกของตัวเองหรือเปล่า รวมถึงน้องชายฝาแฝดของเขาก็เริ่มเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และก่อคดีอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆ เดวิดใช้เวลาหลายเดือนอาศัยอยู่ในป่าคนเดียว และที่นั่นเขาก็ได้อธิษฐานต่อพระเจ้า มันเป็นคำอธิษฐานครั้งแรกในชีวิตของเขาเลย โดยเขาขอโอกาสที่จะได้เป็นสามีแล้วก็เป็นพ่อคน สามปีต่อมาครับ ในที่สุดคำอธิษฐานของเดวิดก็เป็นจริง เย้ เขาได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจน และรับลูกติดของเธอมาเลี้ยงเหมือนกับเป็นลูกแท้ๆของเขา ก็สมใจแล้วล่ะคราวนี้ได้เป็นทั้งสามีแล้วก็ได้เป็นพ่อคนด้วย เดวิดได้ทำงานในโรงฆ่าสัตว์ แล้วเขาก็ได้ปรับตัวกับชีวิตใหม่แบบผู้ชายได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีความสุขด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เขาก็ยังมีความแค้นลึกๆในใจ เป็นสิ่งที่เขาจะไม่มีวันลืม แล้วก็ลืมไม่ลงด้วย มันเหมือนเป็นฝันร้าย แต่มันเป็นฝันร้ายที่มันเกิดขึ้นกับเขาจริงๆ กับการที่เขาต้องโดนตัดอวัยวะส่วนสำคัญ นั่นก็คืออวัยวะเพศ โยนลงถังขยะ และทุกครั้งเวลาที่เขานึกถึงมัน มันทำให้เขาสติหลุดแทบจะเป็นบ้า คือฟังมาถึงตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าชีวิตของเดวิดนั้นดูเหมือนจะจบสวยใช่ไหม ได้กลับมาเป็นเพศชายเหมือนเดิม ได้แต่งงานมีครอบครัวสร้างครอบครัวอะไรแบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น บทจบของผู้ชายคนนี้ไม่ว่าจะชื่อบรูซ แบรนด้า หรือว่าเดวิดแรมเมอร์ ไม่ว่าเขาจะชื่ออะไรก็ตาม ความดำดิ่งของชีวิตเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เมื่อน้องชายฝาแฝดไบรอันเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาด เหตุการณ์นี้มันสร้างความสะเทือนใจให้กับเดวิดเป็นอย่างมาก เขาไปที่หลุมศพไบรอันแทบจะทุกวัน รวมถึงต่อมาชีวิตรักชีวิตครอบครัวของเขาก็ต้องพังลง เขาแยกทางกับภรรยาและลูกเลี้ยงของเขา และสองปีหลังจากที่น้องชายฝาแฝดของเขาเสียชีวิตจากการใช้ยาเสพติดเกินขนาด เดวิดแรมเมอร์ก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการฆ่าตัวตายที่บ้านเกิดของเขาในวัย สามสิบเจ็ด ปี ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะโคตรเศร้าโคตรหดหู่ แต่เรื่องเศร้านี้ก็มีส่วนทำให้วงการแพทย์ให้ความสำคัญระหว่างคำว่าเพศที่เป็นเรื่องของสรีระร่างกาย กับคำว่าอัตลักษณ์ทางเพศที่เป็นเรื่องของจิตใจ เป็นเรื่องของความรู้สึกและรสนิยมที่มันอาจจะไม่จำเป็นต้องตรง หรือว่าเหมือนกับเพศสภาพของบุคคลนั้นๆก็ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกหรือว่าคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกัน แล้วกลับมาพบกับคอนเทนต์แบบนี้ได้ใหม่ใน TheHardc Story เรื่องโหดแต่มีสาระในคลิปต่อไปครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันครับ